เลย part นี้โอ้เข้าไปในเฮกเหรอ ซีนเมื่อกี้อะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ้า ซึ่งวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการ reaction Girl Group ตำนาน Gen 3อีกหนึ่งวงนั่นเองนะคะ ก็คือ Gen 3ทยอย comeback กันหมดแล้วตอนนี้นะคะ นั่นก็คือวง Twice ค่ะ ซึ่งก็เป็นการ comeback หลังจากที่พวกนางต่อสัญญากันไปแบบครบ 9คนเลยแล้วเป็นการครั้งแรกเนาะถ้าไม่นับการ
เออ
comeback ญี่ปุ่นเพลง Celebrate ฉันชอบมาก มีใคร Celebrate บ้างไหมมีใครชอบบ้างไหมสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ฉันชอบ Celebrate มาก ซึ่ง TWICE กลับมาครั้งนี้เป็นเพลงเกาหลีหลังจากที่ต่อสัญญากันทุกคนเพลงแรกนะคะ กับชื่อเพลงว่าติ่ง That Thing
ติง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 นั่งนั่งตึงนั่งนิ่งนิ่งเอาไม่ใช่
เดี๋ยวนะนี่ก่อนนะ
คนละเพลงเลยคนละเพลงเลย
ซึ่งเล่าว่าตอนแรกกับพี่มายอะนางแบบนั่งเล่น YouTube ไปแล้วนางก็เจอบอกว่าเนี่ยปกเพลงปล่อยแล้วเบอร์ติง That Thing วะ กูว่าฮะ
เอ้ยฉันจำ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ชื่อ
นะ
อ่ะ
ผิดแล้วไม่ได้อ่านชื่อไง
ตืดตืดหรือเปล่าตืด
แล้วไม่เอะใจด้วยนะแบบชื่อเพลงติง
ตืดหรือเปล่า
That Thing อะไรแบบนี้แบบ
ติงแดดติง
อ๋อติ้งไงทอกับติ้งมันคล้ายๆกันอ๋อโอเคโอเค
ติงเออติงแดดติงเออ
ใช่ซึ่งกับเพลงแต่ที่มีชื่อว่า Talk That Talk นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นมินิอัลบั้มที่ 11 ของวงแล้วชื่อว่า Between 1 and 2 นะคะ
เร็ว
ก็จริงๆอ่ะมีการปล่อยภาพ teaser อะไรมาตั้งแต่ช่วง นานแล้วอ่ะตั้งแต่เดือนไหนอ่ะก่อนสิงหา
หนึ่งความเหมือนเดือนหนึ่งเลยอ่ะไหมอะเหมือนเดือนหนึ่งก่อนแบบ
แบบปล่อยมาแบบนานมากแบบว่าแบบปักวันก่อนเพื่อนเลยว่าจะ comeback วันที่ 26 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ comeback มาแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าคนแต่งเพลงก็เป็นคนแต่ง What is Love something สักอย่างแล้วก็เดี๋ยวไปดูมั่วดีกว่า ซึ่งเราได้ดูเป็น ฉันแอบเห็นเป็น feel แบบ teaser มาเลยน้อยๆว่าเหมือน MV จะดีมีความเป็น Y2K อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งถามก่อนว่าชอบใครใน TWICE และชอบเพลงไหนของ TWICE ที่สุด
ฉันน่ะเมนน้องดุ๊กค่ะเมนน้องดุ๊กค่ะอืม
ดาฮยอน
น้องดู
น่ารักใช่แล้วก็เพลงที่ชอบที่สุดคือ
แล้วเพลงไหน
Feel Special เท่านั้น
Feel Special แน่นอน
จองยอน
เออ
เอาจองยอน
Feel Special ด้วย
อุ้ย
อืม
เข้ารวมด้วย
ฉันชอบแบบ2 mood ก็จะมี feel แบบ mood ตอนที่ยังเป็นแบบน่ารักน่ารักกันอยู่กับ mood เป็นกระเทยแล้วเนาะซึ่งตอนน่ารักน่ารักอ่ะฉันชอบไลอูอาที่สุด
อืม
ใช่แล้วก็พอมาเป็น
อืม
mood เป็นกระเทยแล้ว ฉันก็ชอบI Can't Stop Me กับ Feel Special ที่สุด
อืม
แล้วก็ main ก็เลือกไม่ได้ main จะเปลี่ยนไปทุก comeback เดี๋ยวมาดูว่าคำนี้ฉันจะ main ใครกันก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพลง Talk That Talk จะเป็นอย่างไรแอบลุ้นเพลงอีกแล้วเพราะว่าหลังเพลง TWICE มีความแบบหลากหลายแนวมากขึ้น แล้วก็เจาะกลุ่มตลาดแบบหลากหลายมากขึ้นบางเพลงก็อาจจะไม่ตรง
เออ
taste ฉันบางเพลงอาจจะไม่ตรง taste เธอไม่ตรง taste นี่ก็แล้วแต่ feel นะคะ ก็ไปดูเพลงนี้ว่าจะตรง taste เราหรือเปล่าไปค่ะ Let's go
อืม
อืม
อุ้ย
เออ
เฮ้ยไม่ได้นะ
ทำงานหนักมากจริง
ตาย
โอ้ยมีแบบด้วยอ่ะ
สวยมากจริงพี่อะสวยมาก comeback นี้อะ
โห
โอ้ MV
ตายแล้วตายได้เลย
อุ้ย อุ้ย
ตาย
พอเป็นคำซ้ำๆแบบนี้คิดถึงเพลงเก่าๆพวกนางเลย ฮุกมา อ๋ออย่างที่ฮุกอยู่
MV ดี อ่ะ
Yes oh yes
โอ้ yes oh yes นึกถึงสิกนอลเลยเมื่อกี้อ๋อตัว
MV มันแบบ
yes oh yes มาดี
อ๋อแต่ว่า
โอ้ เออแม่มาละ เออ
สวยมาก
จริง
ใส่วิกเลยอ่ะ
อ๋อ
รสมาก
อุ้ยพอเข้าพอเพลงก็เป็น mood ที่แบบดีเลย
เออ
สนเวอร์
โอ้ย
Y2K มากชอบ
ทุกคน
MV ชอบ
จัง
เวอร์เออ
MV นี่มาก
โอ้ชุดโมโมะ
อืม ที่สุด น่ารัก
ไม่ต้องใส่กางเกงละเพราะว่าเต้นแรงเกินเดี๋ยวเอาแบบสั้นๆเลย
อุ้ยพี่ลูกเกินไปป่ะ
มันชื่ออะไรนะเนี่ย
มีนะ
เออมีหน้าสวยมาก โอ้โห
อืม
ว้าย
อืมคิดถึงอ่ะ
มานั่งถ่ายแยกกันไหมเนี่ยอ๋อไม่หรอกเพราะว่ามีซีนเต้นอยู่
ไม่เต้น โหเซ็ต
เออ
มีความแอบล็อกล็อกนะไม่ล็อกแต่หมายถึงว่าดนตรีแบบประมาณนั้นอ่ะ
แสบตัวเวอร์
แล้วพอตัดอันนี้ไปไว้ใน TikTok นะ แล้วพอมาเข้ามันดูเป็นตัดแปะเลย part นี้โหเข้าไปในเฮกเหรอ ซีนเมื่อกี้อะ
อืม
เรียลิตี้ เออ
เออ เออ
high note ไหม
โอ้โห
ชอบเซตนี้อ่ะแอบอยากให้มีเซต
อืม อืม
Y2K เยอะเลย
ใช่
อืม
แต่ชุดโมโม่แซ่บมาก
จริง
โอ้ภาพเมื่อกี้
โอ้
ภาพดีมาก
high note เจ้าแม่แบบท่อนหลัง
โอ้
ชอบชุดเมื่อกี้อะจริง
ชอบมากชอบเซตนี้มากเลยเนี่ย
ๆ LOVE
L O V E
เคียวโคดเวอร์
ใช่แอบไปดูมา
อืม
QR code แบบเขาบอกว่าเป็น feel ตอนเปิดเผยชื่อไอ้นั้นชื่อแฟนคลับครั้งแรก
อ๋อ
ถ้าสแกนมือถือได้เลย
อ๋อ
สแกนเลย
มันจะเป็น <laughs> ภาพที่พวกนางแบบว่าประกาศชื่อแฟนคลับพวกนางครั้งแรกกัน
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะ
เนี่ยอ๋อไม่เอาอยู่ตรงนั้นนี่ไงพี่นี่สแกนไง
ไหนไอ 13 Pro Max ฉันหายไปไหนอะ
อยากชกหน้าเนี่ยจะเป็นภาพแรกของพวกนาง
ไหน อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ ใช่น่ารักกันแต่ไม่ให้ดูเลยนะ
โหแบบตั้งแต่แบบ
น่ารักนะ
2015น่ารักอ่ะเนาะ
อืม อื
ใช่ก็ feel แบบ
ม
ไล่เลยใช่ไล่เลยงง
มา feel อันนั้นเลย feel แบบว่าพอต่อสัญญาปุ๊บก็มาขอบคุณแฟนคลับอะไรพันนี้เลยแบบ
อืม
อืม
ว่ามี story นะคะอ่ะเป็นไงบ้างฟังเพลงครั้งแรกกันไป
Talk that ของฉันชอบเพราะว่าฉันรู้สึกว่า balance คอนเซปต์ได้ดี balance คอนเซปต์กระเทยแล้วก็คอนเซปต์น่ารักได้ดีแล้วก็มาเป็นเพลงที่ลงตัวฉันว่าเออนั่นแหละของฉันชอบ
อืมอืม
อืม
MV ก็ชอบดีเลย
เอาจริงๆเพลงคือมันไม่ได้หนักมันไม่ได้หนักเท่าเพลงก่อนก่อนหน้านี้ที่แบบมาคอนเซปต์กระเท
อืม
อืม
ยเวอร์อะไรแบบเนี้ยมันจะมีความเบาแต่มันก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นกระเทยไปเลยนึกออกปะ
อืม ใช่ใช่ใช่มันอาจจะมี
มันก็ยังมีความ
เคยเพลง Twice ดีนะเธอที่แบบมีท่อนแบบจำท่อนแบบนิดๆอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ท่อนจำเยอะหลายท่อนนะแล้ว
แล้วมันครบเครื่องเวอร์มันมีความแบบหวานเปรี้ยวแซ่บในเวลาเดียวกัน
จริง mood เพลงแอบนึกถึงThe Feel แบบว่าหมายถึงว่า ไม่ได้กระเทยไม่ได้ถึงขั้นแบบแซบเยี่ยวเยี่ยวราดน่องแต่ว่ามีความแบบจิกจิกหน่อยๆนะนึกออกไหมเหมือน The Feel ก็จะมีความ
อืม
เป็นไรไม่ได้เป็นไร
แบบนี้อยู่
อารมณ์แบบถ้าอยู่ร้านเราก็จะได้เต้นยับอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น feel แบบจิบตะกิล่าเบาๆ
เออ
you know
เออฮะเตกิล่าเหรอ
เออ
กินน้ำโค้กเฉยๆพออ่ะซึ่งก็ MV อ่ะดีมากแบบดีมากจริงๆแต่แอบอยากไอ้นั้นอ่ะอยากให้เซต Y2K มีเยอะๆเลยอ่ะเซตที่มันเป็นตัดแปะมานี่เซตประมาณเนี้ยเพราะว่า
อืม
เออ
สวย
costume เขาอะไรมันสวยมาก
สวยสวย
เลิศเลิศเลิศ
เนาะ
สวยมาก
อืม
จริงมันเหมือนการอิงแบบโลกปัจจุบันกับโลก ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ว่าพวก เอฟเฟกต์ตรงนั้นก็มีความเป็นย้อนยุคอยู่นะ
ฉันว่าวันนี้ทำดีนะทำ
อืม
ใช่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 
ดีแบบทำดีเลยอ่ะ
ดี MV ก็ดีด้วยตามแบบดีขึ้นเรื่อยๆ MV TWICE ฉันว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆแบบเซตเยอะมาก อันนี้ยอม
ส่วนความสวยนี่คือทุกคน เวอร์มากคือ
โอ้เหมือนแบบ
จู้
มันสวยอยู่ตัวกันแล้วอ่ะแบบเขาเรียกว่า
จู้
อืมอืมอืม
สวยอะไรนะสวยอยู่ตัวสวยแบบพอดีสวยแบบ จุดแบบเออสวยอ่ะ
อันในการฟังครั้งแรกของฉันอาจจะยังแบบต้องฟังหลายรอบ
เออ
ประมาณ 2-3 รอบแต่ไม่ใช่ว่า mood มันดูแบบฟังยากแบบฮะเฮ้เฮ้อะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะต้องฟังเพื่อให้มันปะติดปะต่อมากกว่านี้นึกออกไหมเออใช่ก็เดี๋ยวไปขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อืม
เออ มีแอร์กำลัง เอาส้นสูง ไอ้ดูดี
แต่ดนตรีมีความ Y2K มากเลยเครื่องสายเครื่อง beat เมื่อกี้
มีนางสวยมาก
สวยจริง
ลดสุด
เนี่ยชอบซีนนี้มา
เนี่ยเซตเนี้ยชอบ
แล้ว
ก
มาก
transition ก็ดีด้วยนะเธอ
ใช่ใช่ใช่ JYP อะช่วงนี้เน้น transition เยอะมาก
เนี่ยน่ารักเวอร์ รู้สึกว่าถ้าเราถ้าเต้นรุดเต้นเต้นตามง่ายนะเพลงเนี้ย
จูวี่สวยมากคำเนี้ย
อืม
ยกเว้นไอ้เนี่ย LOVE อะต้องฝึกก่อน ตายได้เลย เออ
สวยมาก
จริง อู้สวยมาก โซดาก็สวยมาก LOVE อืมตายได้เลย
แล้วเป็นเพลงที่แบบเล่นคำซ้ำเยอะมากทำให้แบบว่าติดหูมากขึ้นชอบ
โอ้
อืม
ชุดโมโมชุดนี้มากเลยอะชุดเมื่อกี้อะ
ตายได้เลย
โอ้
ตายได้เลยมินา
แล้วก็ไอ้มันจะมีเซตสีแดงๆอ่ะ
อยากได้ชุดแบบเนี้ยฉันไปหาซื้อมาใส่บ้าง
เอา
เอาดิ
ใส่ออกมาซอกุกกุก
เอาเลย เออ ไม่ชอบเซตนี้มากเลยอะ
A B C A
เหมือนชื่อเพลงนางมันมีเองอะไร ACC อะไรสักอย่างด้วยอ่ะเพลงในบั้มอ่ะ
อื ม อืม
ชอบเซตนี้มาก
อืม transition ดีเวอร์อันเนี้ย แหวกม่านหมอกเวอร์แหวกบิ๊กแบง เนี่ยชอบชุดเนี้ยมีความชุดนอนไม่ได้นอนแบบ
เชยองอ่ะสวยขึ้นแบบ ออร่าแบบโอ้โห
เออ
แต่ก็เป็นแมวไง
ไปโลกแมวเหรอนางจะกลับไปโลกแมวเหรอ
เออ
เนี่ย
เซตนี้จริง
เออ โอ๊ย
แต่มีความ TikTok อยู่นิดๆนะ
ส่วนเวอร์
ชอบจริงชอบเซตนี้จริง
จะชอบชุดโมโมอันนี้ว่ะ
อุ้ยไอภาพเมื่อกี้สวยมากไอภาพเนี้ย
แล้วทำฟิลเตอร์เป็นฟิลเตอร์แบบว่าสมัยก่อนเลยนะ
โอ้
เนี่ย
อืม
จริงดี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 พอฟังรอบๆก็โอเคขึ้นนะ
LOVE
เออ
รอบๆคืออะไรรอบสอง โอเคขึ้นนะ
LOVE
เข้า get แล้ว get แล้วในเรื่องของ Y2K แบบยุคนี้แบบมันกำลังมาพอดี มันก็เลยมาแบบถูกช่วงถูกจังหวะพอดี แล้ว MV มีลูกเล่นเยอะมาก
ไม่ดี
จริงๆพอ CG เข้ามาช่วยมันทำให้แบบเพลงมันร้อยกว่าเดิมนะ
MV เหมือนดูเพลินแล้วก็ดูได้หลายรอบอะเธอคือแบบ
transition ดีกว่าเดิม เออใช่ get
เออ
ยิ่งดูยิ่งเจออะไรมากขึ้นเนาะเออใช่ดี
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าเป็น comeback ที่ ฉันโอเคเลยในครั้งนี้ของ TWICE จริงๆ
อืม ไม่เหม่อเนาะ
ไม่มือ
ไม่เหม่อ
ไม่เหม่อ
แต่จริงตอน
อืม
Scientist นั้นแบบ ทำไมอ่ะทำไมทำกันแบบนี้อ่ะแต่ก็จะมีคนชอบเพลงนี้ก็
เออ
นั้นแต่ว่าในมุมของฉันก็ตอนฉันก็แบบ เพราะว่าก็มา mood ทรงๆประมาณนั้นฉันก็เลยแบบว่าค่อนข้างแบบเมอประมาณนึงในช่วงตอนที่ปล่อยเพลงมาแต่พอฟังเรื่อยๆโอเคเดี๋ยว feel ก็โอเค ใช่แต่นั่นแหละฉันชอบมอยมองไงก็ไม่กล้าพูดมาก
อืม
แต่ฉันน่ะชอบไปโกฟีกเลยไม่กล้าพูดว่า
ฉันชอบทุกเพลงเลยนะอุ้ย
เวอร์
วันเวอร์
เอามงไปแล้วเลย
เอามงไปแล้วอันเนี้ย
เออ
เดี๋ยวโดนบูลลี่
เริ่มละ
เราไม่
อะไร
แต่จริงๆฉันแบบแอบเหม่อ Scientist นะ
มอง
เออ get
อย่ามองแรงได้ไหมอะ
เรา
ไม่ต้องแอบ
อาจจะเพราะว่าเราอยากได้ feel แบบ feel เพราะว่าช่วงfeel
แอบทำไม
Special I Can't Stop Me มันร้อยมากๆเธอ
เออมันร้อย
ใช
เออมันแบบ
เธอมัน่ร้อย
อีเหี้ยแบบอีเหี้ย นึกออกไหมมันแบบนั้นเลย
เอออย่าพูดอย่าพูดหยาบเกิน
เออยา
ช่องฉันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ไป
ถ้าอยากได้ พูดดีเพราะๆเดี๋ยวรอฉันบวชก่อนเดี๋ยวทำ reaction ให้
จริงๆนะเธอ
เคยบ่นแล้วนี่อิสระรูปแล้วเป้ง
ก็บวชอีกรอบ
แย่มาก ไม่หัวเราะแรงอยู่นะ
ก็เดี๋ยวจะบวชอีกรอบหนึ่งให้อะไรแบบนี้แกค่ะซึ่งก็นั่นแหละใครเป็นวันก็คอมเมนต์มาคุยกันว่าอย่างไรเพลงนี้บ้างเนาะส่วนพวกเราก็ฟังรอบสองก็ดีขึ้นจริงๆอาจจะไม่ได้
เออ
peak ถึงขั้นแบบว่าจุดที่แบบโอ้แบบนี้แต่ว่าก็ได้เห็น
ว้าวแล้ว
mood อีก mood หนึ่งของ TWICE ที่แบบว่าเราแบบชอบแล้วก็เป็น mood ใหม่ๆที่ได้เห็น TWICE ตลอดก็หวังว่านางจะได้ทำเพลงแล้วก็มีแบบ unit solo ออกมาแบบบ่อยๆแต่ก็อย่าทิ้งงานวงนะคะเพราะว่า อยากเสพแบบผลงานของ TWICE ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะนั่นแหละก็คอมเมนต์มาคุยกันเนาะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Talk that Talk นาฬิกาบันนี้กันนาเด LOVE นี่นะคะ อะไรอ่ะ
อะไร
บือเลงแมมบ้าเหรอ บือเลงแมมบ้า
Tell me what you want, tell me what you need. A to Z. 말해봐. 시작은 이렇게.